มาถึงแล้วค่ะ อำเภอหยังก่อน อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะคะ มื้อนี้สาดเต็มแล้วนะจ้าสาดเต็มแล้วค่ะพี่น้องเพิ่นมาถาปูสาดนะคะ เอาเก็บบรรยากาศได้บ่นะคะเจ้าห้องบ้านได้เก็บน้ำหมู่พี่ตะโบเพิ่นถ่ายไปเรื่อยๆเจ้าห้องก็ค่าตะนอนอยู่ค่ะ เอาเก็บบรรยากาศนะคะ สาดเต็มแล้วนะจ้า มื้อแรกคาดว่าคนจะหลายแน่นอนค่ะ มื้อนี้บัตรประมาณบัตรละห้าสิบบาทนะจ้างานการกุศลนะคะ <laughs> สาดเต็มแล้วนะจ้าสาดเต็มแล้วนะคะ ประภาเจ้าห้องจะพาไปเบิ่งบรรยากาศนะคะ ทีมงานเจกรกับนอนรอโรงงานค่ะ
ไปเอาถังน้ำ ลงนะ
เมืองร้านค้าร้านขายนะคะเจ้าห้องจะพาไปเบิ่งกับข้าวบ้านนี่นะคะ บรรยากาศนะคะ
ขายตามสบายจ้ะ
สวัสดีจ้าเดี๋ยวเรากลับมาเบิ่ง อันข้าวปุ้นบ้านเพื่อนนะจ้ะอันนี้อันนี้เมนูหยังก่อนจ้าแนะนำหน่อยค่ะแม่ค้า
จ้า
เมนูหยังค่ะ
อันนี้จะเป็นนึ่งไส้หมูเครื่องในหมู
โอ้ที่
ทำเป็นข้าวปุ้นทรงเครื่องจ้ะ
โอ้เป็น
แล้วก็ต้มแซ่บ มา
โอ้จ้า
มองไหนก็ดัง
แล้วข้าวปุ้นทรงเครื่องว่ะ
จ้านั่นน่ะถ่ายได้เลยค่ะ
อืม ถ้าแซ่บเดี๋ยวสิมาซิมื้อแลง <laughs> เอออันนี้อันนี้ต้มทรงเครื่อง
ต้มแซ่บต้มแซ่บก็มีจ้ะ
หืมต้มแซ่บก็มีต้มแซ่บอัน ขายจั่งใดค่ะชุดเท่าใด
ชุดละห้าสิบจ้ะ
โอ้ต้มแซ่บว้ายเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อแลงมื้อแลงมาตั๋วดอกมื้อแลงมาเอาแท้
จ้ะ
<laughs> คือสิบ่หมดก่อนดอกมื้อแลงเนาะ <laughs>
ไม่หมดหรอกจ้ะ
จ้ะ
เยอะอยู่
มาเนี่ยค่ะ น่ากินน่ากินมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้เบิ่งนะคะ เบิ่งได้จ้าช่องเจ๊โฮมลำเพลิน Official ค่ะ ช่องสายอั่นสายหมอลำนี่ล่ะ สายอั่นสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละ ช่อง YouTube นะคะ อันนี้แม่ค่ะทางจังหวัดเลยเฮานะคะ ไปไงนี่ต้มแซ่บชุดละห้าสิบบาทเปียเปีย
บ่มีแนวให้เพิ่นน่ะบ่ให้ยืมมามายืม
<laughs>
ตอนย้ายเนี่ย
ถ้าได้เวิร์ก
เงินบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะแลกให้ดอกมาแลก
เบิดเพิ่นว่าเงินเพิ่น
จะ จะเอาแล้วนี่ปะ เดี๋ยวข่อยอยู่ทางรถพุ่นนะ เอาเบิ่งบรรยากาศนะจ้า มาข่าวอยู่มีแต่ผู้นะค่ะ ผู้รอบๆนะค่ะนี่ มันสาดเต็มแล้วจ้า <laughs> เวทีเรากำลังเล็งนะคะ ทีมไม่หลับมานอนนะคะ นั่นค่ะวิวรอบขอบข้างไหม <laughs> มีแต่ภูเขานะค่ะบ้างไหมค่ะ สถานที่สวยงามหลายค่ะ ฝากช่องเจโฮมด้วยนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเจโฮมด้วยนะคะ ยามกลางคืนก็ถ่ายหน้าเวทีเด้อค่ะ ก็สิถ่ายไปเรื่อยๆนะจ้าเด้อซอยเบิ่งแหน่เด้อค่ะ กลางเว็นก็ บางเทื่อก็พักผ่อนนอนหลับจ้าก็บ่ได้ถ่ายก็ลงเวลาลงงานก่อน มื้อใดคันตื่นแต่ นั่นก็ได้ถ่ายเด้อจ้าเด้อช่วงนี้ก็อยากล้าจักหน่อยเด้อค่ะเพราะว่างานมันหลายคัก เราก็บ่ค่อยมีเวลาพักผ่อนเด้อค่ะ ช่วงกลางคืนก็ คัน ก็ดึกๆเพิ่นก็ออกมาร้องเพลงนะค่ะฉากเด็ดๆเราก็บางมื้อก็ได้ถ่ายบางมื้อก็บ่ได้ถ่ายเพราะว่าบางมื้อก็นอนหลับจ้า ก็บ่ได้ช็อตเด็ดนะคะ ยายโฮมก็อยากถ่ายช็อตเด็ดๆให้เบิ่งนะค่ะ คือฉากพระเอกนางเอกออกมายายโฮมก็อยากถ่ายให้เบิ่ง อากาศดีดีเด้อจ้า อันนี้เป็นโรงเรียนนะจ๊ะโรงเรียนค่ะสนามโรงเรียนค่ะ ตั้งแป๊บเดียวได้ค่ะเนี่ยค่ะ ได้โค้งเหรอคะ อันนี้ทีมเวทีเรานะคะทีมเวทีของเรานะคะ ประมาณยี่สิบคนค่ะ ทีมเวทีประมาณยี่สิบคนนะคะทีมฉากอะหลายอยู่ทีมจออีกนะคะทีมไฟอีกค่ะ เป็นทีมใครทีมมันนะจ้าเด้อ อันนี้ทีมโครงสร้างเพิ่นนะค่ะ เจ้โฮมกับทีมเจ้โฮมกับอยู่ทีมประดับแล้วจ้าเวทีแล้วก็จั่งสิได้เฮ็ดนะค่ะ อำเภอเชียงคานเด้อค่ะจังหวัดเลยนะคะ นั่นนะค่ะบรรยากาศดีดีค่ะ เป็นภูเขาล้อมรอบเด้อค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะภูเขาเด้อค่ะนี่ อาคลิปเดี๋ยวซ้ำนี้นะคะคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเกมโฮมด้วยนะจ้าบ๊ายบายค่ะ